สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าอย่านึกว่าจิกหัวเชิญได้ก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินนะครับในการนำเอาบทความของท่านนั้นมาอ่านให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันโดยรายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลเป็นทางการครับที่ชนะเลือกตั้งเป็นที่หนึ่งทั้งระบบพรรคระบบเขตรวมได้สสหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนและยินดีล่วงหน้ากับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ประกาศพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบและประกาศเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลหกพรรคประกอบไปด้วยก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงประชาชาติเก้าเสียงไทยสร้างไทยหกเสียงเสรีรวมไทยหนึ่งเสียงและพรรคเป็นธรรมหนึ่งเสียงรวมทั้งสิ้นสามร้อยสิบเสียงสาธุขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จ พูดกันตรงๆเมื่อก้าวไกลกับเพื่อไทยสองพรรคมีสสรวมกันร่วมสามร้อยเสียงเช่นนี้ตัดประเด็นเรื่องใครคิดจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยไปได้เลยเพราะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ฉะนั้นเราจะคุยกันบนฐานเคารพเจตนารมณ์ประชาชนส่วนใหญ่ที่ต้องการให้ก้าวไกลหรือเพื่อไทยเป็นรัฐบาลบริหารประเทศโดยไม่มีนัยยะอื่นซ่อนเร้นในแต่ละซอกอักษรเข้าใจตรงกันตามนี้นะผมอยากบอกนายพิธาและแฟนๆก้าวไกลว่าดีใจได้ที่พรรคได้ที่หนึ่งแต่อย่าเพิ่งรีบดีใจกับตำแหน่งนายกผมเข้าใจโลกสวยของพิธาแต่ฟังที่พิธาแถลงว่าโทรไปเชิญพรรคนั้นพรรคนี้มาร่วมเป็นรัฐบาลแล้วนั่นมันเป็นเรื่องเลื่อนลอยพรรคอื่นๆสี่พรรคเขาอาจโอเคก็ได้แต่ผมไม่แน่ใจพรรคเพื่อไทยซึ่งมีสสเป็นอันดับสองเขาโอเคด้วยหรือยังระวังนะจะเป็นเพียงพิธาทึกทักฝ่ายเดียวพิธานั่นน่ะจะว่าไปเหมือนพระบวชใหม่ในโบสถ์การเมืองยังไม่แตกฉานบาลีจนรู้วิธีเลี่ยงอาบัติในการฉันมาม่าตอนเย็นผิดกับเพื่อไทยแก่พรรษาถึงขั้นแตกลายงาอย่าว่าแต่มาม่าเลยซุปรังนกเขายังรู้วิธีพลิกแพลงฉันจากอาหารให้เป็นโอสถฉะนั้นก่อนพรรคจะฉลองตำแหน่งนายกพิธาอยากให้เอาแถลงการของเพื่อไทยมานั่งแกะภาษาบาลีการเมืองให้ชัดในกลเกมภาษาก่อนอุ๊งอิ๊งเศรษฐาชลน่านประเสริฐภูมิธรรมนั่งเป็นแผงหลังพิธาแถลงแล้วชลน่านแถลงการตอนหนึ่งว่าพรรคเพื่อไทยขอแสดงความยินดีและยอมรับที่พรรคก้าวไกลเสนอตัวเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและเห็นด้วยที่พรรคก้าวไกลจะเชิญพรรคร่วมฝ่ายประชาธิปไตยเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลตามที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้แถลงไว้พรรคเพื่อไทยขอยืนยันว่าไม่มีแนวความคิดที่จะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเห็นว่าในการจัดตั้งรัฐบาลประเด็นในการหารือและกระบวนการต่างๆที่ให้เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายดำเนินการจึงแถลงมาเพื่อทราบโดยทั่วกันไหนมีคำไหนวรรคไหนที่เพื่อไทยบอกว่ายินดีร่วมตั้งรัฐบาลที่ก้าวไกลเป็นแกนนำเห็นมีแต่เขาบอกเพียงว่าเพื่อไทยจะไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งกับก้าวไกลเท่านั้นคือเปิดทางให้พรรคอันดับหนึ่งตั้งรัฐบาลก่อนตามมัญญาไม่มีคำไหนที่บอกพร้อมเอาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงไปเป็นพระอันดับให้ก้าวไกลเลยต้องชมว่าคนเขียนแถลงการเขาเก่งอ่านเผินๆจะเข้าใจว่าเพื่อไทยตอบรับร่วมจัดตั้งรัฐบาลแต่จริงๆแล้วเขายังไม่ตอบรับหรือตอบปฏิเสธคำเชิญเพียงใช้ศิลป์ภาษา รับไมตรีลักษณะรักษาหน้ากันไว้ในขณะเดียวกันยังไม่ปิดประตูตายในทางเขานี่คือความเก๋าการเมืองของเพื่อไทยเจ็บมาเยอะไม่ใช่มีผู้ชายมากวักมือก็แก้ผ้าวิ่งแรดๆตามเขาเข้าดงกล้วยทันทีทันใดเพราะพิธาตีคำในแถลงการวรรคสุดท้ายให้แตกนะที่เขาว่าในการจัดตั้งรัฐบาลประเด็นในการหารือและกระบวนการต่างๆให้เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายดำเนินการนี่คือเพื่อไทยบอกว่ามึงอยากตั้งก็ตั้งไปอยากจะเซ็น เอ็ม โอ ยู ก็เซ็นไปอยากเป็นนายกอยากควบกลาโหมก็ควบไปอยากได้กระทรวงไหนก็อยากไปอยากแก้อยากเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็แก้ไปอยากเลิกเกณฑ์ทหารก็เลิกไปและอยากนิรโทษกรรมเหมาเข่งภาคสองทั้งในประเทศนอกประเทศทั้งหมดก็ฝันไปคือให้ก้าวไกลนำหน้าว่าไปเองตามสบายส่วนเพื่อไทยเขาจะนั่งดูเฉยๆยังไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยอีกอย่างพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ที่พิธาเชิญมาด้วยนั้นถามทักษิณเอ้ยเพื่อไทยเขาหรือยังว่าโอเคไหมหรืออย่างพรรคประชาชาติของอาจารย์วันนอร์เขาเซเยสหรือยังเพราะพื้นฐานประชาชาติเป็นญาติสนิทกับเพื่อไทยโดยตรงส่วนเสรีรวมไทยของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทกับพรรคเป็นธรรมพรรคละหนึ่งเสียงนั้นคงไม่เป็นปัญหาโดยเฉพาะในพรรคเป็นธรรมของดรปิติพงษ์เต็มเจริญนั้นเป็นพรรคเน้นการเมืองในสามจังหวัดชายแดนใต้ทั้งเลขารองเลขาพรรคทำงานด้านสิทธิมนุษยชนกับ ยู เอ็น อยู่ในกลุ่มสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยและสหพันธ์นิสิตนักศึกษานักเรียนเยาวชนปัตตานี เรียกว่าแนวร่วมก้าวไกลแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วนโยบายเขายังให้ยุบกอรมนยุบสอบตให้เลือกตั้งผู้ว่าและรณรงค์ให้ปัตตานีจัดการกันเอง ที่พิธาเจาะจงเชิญพรรคเป็นธรรมมาร่วมก็เช่นนี้แหละฉะนั้นที่ถามกันว่าพรรคนี้คือใครเป็นมาอย่างไรก็ไม่ต้องถามอีกนะ ทีนี้มาถึงประเด็นอาจทำให้พิธาต้องอุบยิ้มหรือผมขอถามว่าในสมการรัฐบาลสามร้อยสิบเสียงมีพิธาเป็นนายกนั่นกุญแจสำคัญอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงของก้าวไกลหรืออยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงของเพื่อไทยสามร้อยสิบเสียงนั่นถ้าเพื่อไทยไม่เอาก็จะเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเสียงวิมานที่ฝันพังทลายในพริบตาแล้วจะไปเชิญพรรคไหนมาเป็นแท่นรองตีนให้ล่ะพลังประชารัฐก็เผด็จการภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ก็เคยร่วมเผด็จการสรุปแล้วก้าวไกลขาดเพื่อไทยเพียงพรรคเดียวเท่ากับขาดใจหาพรรคอะไรที่ไหนมาทำให้เป็นเสียงข้างมากไม่ได้เลยแล้วทำไงทีนี้นอกจากยอมยกเก้าอี้นายกให้อุ๊งอิ๊งหรือเศรษฐาและให้เศรษฐาเลือกกระทรวงดีๆไปก่อนแบบนี้ยอมไหมไม่ยอมก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้สุดท้ายต้องให้พรรคอันดับสองคือเพื่อไทยเขาจัดตั้งเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงส่งเทียบเชิญภูมิใจไทยเจ็ดสิบเสียงพลังประชารัฐสี่สิบเสียงประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าเสียงชาติไทยพัฒนาสิบเสียงและเป็นไปได้สูงที่จะเอาพรรคประชาชาติของอาจารย์วันนอร์มาอีกเก้ารวมเบ็ดเสร็จแล้วสองร้อยเก้าสิบห้าเสียงเห็นไหมความเป็นไปได้ที่เพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากมีมากกว่าก้าวไกลหลายขุมยิ่งได้ลุงป้อมพลังประชารัฐมาด้วยในความเป็นตาอินตานาเพื่อตัดปัญหาก็ยกเก้าอี้นายกให้ตาอยู่คือลุงป้อมเป็นสักพรรษาสองพรรษาการันตีเลยโหวตนายกจะมากกว่าสามร้ ร้อยเจ็ดสิบหก เสียง แล้วให้ก้าวไกลกับรวมไทยสร้างชาติเป็นฝ่ายค้านเห็นไหมผมถึงบอกตราบใดที่พิธายังไม่ถือพานธูปเทียนแพไปกราบอุ๊งอิ๊งให้ประทับทรงถามคุณพ่อเขาก่อนว่าพ่อเอายังไงถ้าตกลงกันได้พิธากับอุ๊งอิ๊งสองพรรคมานั่งแถลงร่วมกันแกนตั้งจากรัฐบาลแบบนั้นถึงจะเชื่อได้ส่วนใครฝ่ายไหนเป็นนายกก็ว่ากันไปเร็วเข้าอย่าช้านะเพราะคุณพ่อสหรัฐโดยโกเด็กท่านทูตสหรัฐประจำไทยเร่งยิกยิกอยู่เพราะบ้านเคยอยู่อู่ตะเภาเอ้ยไม่ใช่อู่เคยนอนเขาก็อยากจะเข้ามานอนไวๆการเมืองเป็นเรื่องของนักการเมืองเขาส่วนประเทศชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องของเรามาตราห้าสิบตามรัฐธรรมนูญระบุไว้ว่าบุคคลมีหน้าที่ต่อไปนี้วงเล็บหนึ่งพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขไม่รู้ผูกพันกับทุกองค์กรหรือเปล่าเพราะเห็นทุกองค์กรจะอุเบกขากันแทบทั้งนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้นะครับคุณเปลวสีเงินได้ไล่เรียงมาให้คุณผู้ชมนั้นได้อ่านได้ฟังแล้วก็ได้คิดกันนะครับว่าทางด้านพรรคก้าวไกลนั้นจะตั้งรัฐบาลได้หรือไม่พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบอย่างที่คาดอย่างที่หวังเอาไว้หรือไม่นั้นก็คงจะต้องรอกันอีกสักพักดูกลเกมการเมืองของพรรคเพื่อไทยแล้วพิธาอาจจะไม่ง่ายอย่างที่ฝันอย่างที่คิดที่จะได้นั่งนายกรัฐมนตรีตำแหน่งนี้อาจจะตกอยู่ที่พรรคเพื่อไทยหรืออยู่ที่พรรคอื่นก้าวไกลนั้นอาจจะไปเป็นฝ่ายค้านก็เป็นได้เช่นเดียวกันนี่คือเรื่องราวทางการเมืองนะครับที่นำมาฝากกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารทางการเมืองแบบนี้กด subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ไว้นะครับแต่อยากอ่านบทความดีๆของคุณเปลวสีเงินนั้นทุกวันเข้าไปอ่านที่ได้ที่เว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ครับ